ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะพามา ชมรถบรรทุกนะครับยุโรปแต่ละยี่ห้อนะครับ จะมี Volvo กับ Scania นะครับวันนี้ก็จะพามาดูแต่ละรุ่น ว่ารถบรรทุกยุโรปสองยี่ห้อนี้ มีหลากหลาย หลากหลายรุ่นนะครับยี่ห้อ ยี่ห้อนี้จะมี รุ่นไหนบ้างนะครับแต่ บางรุ่นก็จะไม่ได้ ถ่ายทำให้ดูนะครับเพราะว่าบางรุ่นก็ ยังกลับมาจากสปป.ลาวไม่ถึงที่ร้านนะครับ ก็จะพามาชม คลิป หลังจากที่ ไม่ได้ทำคลิปมาประมาณสัก เกือบสองปีแล้วนะครับ YouTube ก็จะ บอกเลิกสัญญานะครับจะเลิกจ้างก็เลย ต้องมาทำคลิปอัพลงนะครับก็ จะพามาชม Volvo กันนะครับวันนี้ก็ Volvo ที่มาที่ร้านก็จะมีอยู่สองรุ่นนะครับตัว รุ่นใหม่สุดนะครับกับรุ่น รุ่นเก่าแต่ไม่เก่ามากนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น เอฟ เอ็ม สามเจ็ดศูนย์นะครับตัว ตัวเก่านะครับ หลังจากที่ ถ้าเราดู Volvo เสร็จก็จะพามาดู Scania นะครับ Scania ก็จะมีอยู่ สองสามรุ่นนะครับ ยี่ห้อ Scania จะเป็นรุ่นไหนมั่งก็ รอชมกันได้เลยนะครับ นะครับ จะพามาชม Volvo ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นเก่านะครับ เอฟ เอ็ม สามเจ็ดศูนย์ ตัว ตัวนี้จะเป็นตัว ตัวแรกของ ของตัว ยังไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะครับ สังเกตตรงข้างหน้าจะเป็น กระจังหน้าจะเป็นสีดำนะครับ ถ้าคนที่ใช้งานของ รถยุโรปจะ เข้าใจนะครับจะจะคุ้นเคยดีนะครับว่ารุ่นไหนเป็นรุ่นไหนนะครับตัวนี้จะเป็นเกียร์ ธรรมดาครับธรรมดา สามร้อยเจ็ดสิบแรงนะครับสามร้อยเจ็ดสิบแรงตัวแรก ของตัวกระจังหน้าสีดำนะครับ อันนี้ก็พอคลอเอามาติดเองนะครับ <laughs> ตัว โครเมียม สังเกตง่ายๆนะครับสังเกตง่ายๆก็ รุ่นนี้จะเป็นท่อไอเสีย แบบ ขึ้นบนนะครับขึ้นบนหลังคา ขึ้นบนหลังคาแล้วเกียร์จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นแรกนะครับ ด้านข้างก็จะเหมือนกันหมดกับตัวใหม่ ตัวรุ่นกลางๆครับ ตัวเกียร์ออโต้ก็จะ คล้ายๆกันนะครับแต่ ถ้าเราสังเกตจะมีท่อไอเสีย ท่อไอเสียขึ้นมา แบบนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ บางทีถ้าเราได้ยินเสียงการเข้าเกียร์ก็จะรู้นะครับว่าเป็น รุ่นเกียร์ธรรมดานะครับ ด้านข้างอะไรก็เหมือนกันหมดนะ อีกอีกตัวหนึ่งเกียร์ออโต้ไม่ได้ ยังยังมาไม่ถึงจากสปป.ลาวนะครับ ก็เลยยังไม่มีไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นเกียร์ธรรมดานะครับ รุ่นเกียร์ธรรมดา ระบบเบรกก็จะเป็นระบบเอ บี เอส นะครับ เอ บี เอส แต่ อี บี เอส ยังไม่มีมานะครับ ยังเป็น ยังไม่ ยังไม่เป็น อี บี เอส นะครับ Parking Brake นะครับก็จะเป็น ตัวดึง เบรกมือจะเป็นไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ แต่ ตัวรีเซ็ตไฟฉุกเฉินนะครับไฟฉุกเฉินไม่สามารถรีเซ็ตได้นะครับ ระบบตัวนี้ก็ยังเป็นรุ่นเก่าอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ถือว่าเก่ามากนะครับก็เป็นรุ่นแบบกลางๆ ถ้าเป็นกระจังหน้าสีขาวก็จะ ก็จะเป็นรุ่นเก่ากว่านะครับตัวนี้ยัง เป็นรุ่นแรกนะครับรุ่นแรก ของ เอฟ เอ็ม สามเจ็ดศูนย์ ไม่รู้ว่าเจนเจนไหนนะครับ จำไม่ได้นะครับ ข้อมูลไม่แน่นใครรู้ก็ ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับ จะพาไปชมตัว รุ่นใหม่นะครับตัวรุ่นใหม่สุดตัวรุ่นที่สองนี่คือ กำลังเดินทางกลับมานะครับ รุ่นที่สองจะเป็นเกียร์ออโต้หน้าตาคล้ายๆตัวนี้หมดทุกอย่าง แต่ท่อไอเสียจะเป็นท่อลงล่างนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ I-Shift นะครับ ระบบไฟระบบเบรก อี บี เอส เอ บี เอส เหมือนตัวใหม่นะครับจะมี อี บี เอส แล้วแล้วก็รีเซ็ต ตรงปุ่ม ไฟ ฉุกเฉิน ได้นะครับไฟตรงไฟฉุกเฉินที่เป็นสามเหลี่ยมนะครับ ตัวนี้รีเซ็ตตรงไฟฉุกเฉินไม่ได้นะครับ อ่าเรามาชมตัว น้องใหม่ของเรานะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Generation Generation ที่ ที่สี่นะครับ เป็น iShift Gen สี่ นะครับ Generation G นะครับ ไม่รู้พูดผิดหรือพูดถูกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เกียร์ iShift ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับของ Volvo สภาพก็จะไม่ได้ล้างนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝน ก็ยังไม่ได้ล้างรถ รถ ล้างมาจากเราก็ตกฝนตกเหมือนเดิมนะครับ เปื้อนเหมือนเดิม รุ่นนี้ก็จะแตกต่างจากรุ่น รุ่นรุ่นแรกนะครับ รุ่นแรก แล้วก็รุ่นที่สองนะครับ ตัวนี้ รุ่นแรกแล้วก็รุ่นที่สองแตกต่างกัน เกือบ เกือบทั้งหมดนะครับ เยอะ จะมีอะไรบางตัวก็จะใช้กับ F เอ็ม เอช สี่ร้อยสี่ ได้นะครับ เช่นพวก กระจกนะครับกระจกมองข้างตัวนี้นะครับ ใช้ อะไรตัวเดียวกันนะครับ พวกกระจกประตูนะครับ กันสาดตัวนี้ก็ใช้ร่วมกับ เอฟ เอช สี่ร้อยสี่ ได้นะครับ ผมซื้อมาแล้วก็กระจก สองข้างประตูนะครับ แล้วก็พวก ด้ามตัว มือจับประตูแล้วก็ตัวไฟเลี้ยวนะครับ เหมือนกันหมดนะครับ จะเป็น เอ็ม เอช สี่ร้อยสี่ ตัวเก่า เหมือนกันนะครับ คล้ายๆกัน แล้วก็รุ่นใหม่ก็จะมีไฟหน้าตัวใหม่ กระจังหน้าตัวใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นไฟธรรมดา รุ่นไม่ใช่รุ่นตัวท็อปนะครับ ตัวท็อปจะเป็นไฟ แอล อี ดี แต่ถ้าจะซื้อตัวท็อปก็ต้อง ออปชั่นมาเต็มนะครับ มีรีโมทด้วย มีจอด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะปรับปรุงมาเยอะนะครับ ปรับปรุง หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอ แบบดิจิตอลนะครับ แบบหน้าจอดิจิตอล ท่อไอเสียก็จะเป็นเหมือนรุ่นที่สองนะครับ แต่รู้สึกว่าตัวนี้ท่อจะดังกว่านะครับ ดังกว่ารุ่นที่สองหน่อยนึง รุ่นที่เป็นเกียร์ออโต้นะครับ iShift เกียร์ iShift ก็จะเป็น Generation G นะครับ ไม่รู้เวอร์ชันไหนนะครับ สภาพก็ ไม่ได้ล้างนะครับ มีด้านข้างนะครับ ตรงล้ออะไหล่ก็จะ เปลี่ยนมาใหม่หมดนะครับ ตัวนี้จะไม่มี Air Dryer รุ่นเก่าๆนี่จะมี Air Dryer อยู่ด้านข้างครับ ขาวๆตรงข้างทางอะไร ตัวนี้จะไม่มี Air Dryer ย้ายเข้ามาข้างในนะครับ พวก ระบบลม พวกสายลมสายอะไรที่มัน รุงรังตรงนี้เขาก็จะเอาออก มาไว้ ข้างใน ย้ายมาไว้ข้างใน ตรงแชสซีนะครับ ระบบช่วงล่างก็จะเป็นถุงลมล้วนครับ ถุงลมทั้งหมดเลย ถุงลมก็จะมีอยู่ แปดลูกนะครับ แปดลูก เพลากลางกับเพลายกนะครับ เพลาละสี่ลูก แต่ scania เขาจะให้มาครึ่งหนึ่ง ให้มาสี่ลูก ห้าลูก ห้าหรือหกลูก scania ต้องไปดูตัวใหม่นะครับเดี๋ยวจะพาไปดู อ่า ภายในก็จะไม่ได้พาไปชมนะครับเพราะว่าไม่ได้เอากุญแจลงมาจากห้องนะครับ ตัวนี้รุ่นใหม่ก็จะปรับเปลี่ยนมาเยอะ ขับนิ่มนะครับตัวนี้ขับนิ่มแล้วก็ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันก็จะดีกว่ารุ่นเก่านะครับ ระบบเกียร์ก็จะ ตอบสนองเร็วขึ้นกว่ารุ่นก่อนๆนะครับ เพราะว่าการเปลี่ยนเกียร์นี่จะแบบ เร็วกว่า ต่อเนื่องได้ดีกว่านะครับ scania นะครับนี่ scania ก็จะเป็น ตัวแรกตัวแรกที่ว่าจะถ่ายให้ชมก็ไปวิ่งงานแล้วนะครับก็ ตัวนั้นจะเป็นรุ่น ก่อนหน้าตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นรุ่นใหม่ รุ่นใหม่ตัวแรกนะครับตัวแรก ตัวนี้ก็จะเป็นแคป แคปตัวใหญ่นะครับ หอเก๋งตัวใหญ่ สามร้อยหกสิบแรงม้านะครับ พี สามหกศูนย์ รุ่นนี้ก็จะมีอยู่สองคัน ก็จะเป็น รุ่นเกียร์ ออโต้นะครับตัวนี้ รุ่นก่อนรุ่นแรกก็จะเป็นออโต้เหมือนกันนะครับ Paddle Shift เขาเรียกว่าอะไร เกียร์ที่มันกดตรงมือนะครับ จำชื่อไม่ได้ <laughs> เกียร์ของ scania มันจะมีชื่อของเขานะครับ เกียร์ออโต้ ตัวนี้ก็จะ เป็นตัว เป็นตัวแรกนะครับ เวอร์ชันแรกของตัว รูปทรงนี้นะครับ scania ก็จะไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะไล่ไล่ไล่ไปนะครับตัวนี้จะเป็นตัว ตัวแรกจะเป็นรุ่นแบบ ไฟตาสี่เหลี่ยมนะครับตัว มีสปอตไลท์ด้านล่าง แต่ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่น ที่สองแล้วครับ มา มาดูรุ่นถัดไปนะครับไล่ไปทีละรุ่นนะครับ พวกนี้จะเป็นตัวใหม่
เคยเติมอยู่หม้องใด
ตัวใหม่
เติมอยู่หม้องนั้น
ตัวนี้จะเป็นรุ่น ปี ปีเท่าไหร่ ปี สองพัน ปีสองพันยี่สิบ ยี่สิบเท่าไหร่จำไม่ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็น ใหม่จากตัวที่ถ่ายมาเมื่อกี้นะครับนิดนึงนะครับอ่า นี่จะเป็นตัวแรกจะมีเรือนไมล์ จะมีดิจิตอลตรงกลางเรือนไมล์นะครับ หน้ากระจังนี่ก็จะเอามาติดเองนะครับ อ่าเป็นโครเมียมมันจะเป็นโครเมียมแต่ไม่ใช่โครเมียมครับ มีไฟเส้น รุ่นนี้ก็จะเป็น ไฟ ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับ ไฟเลี้ยว รุ่นใหม่อีกรุ่นก็จะเป็น ตรงนี้จะมีไฟ daylight อยู่ตรงนี้ ก็จะเป็นถุงลม รุ่นนี้ก็จะเป็นถุงลมนะครับรุ่นเมื่อกี้ก็จะเป็นแหนบนะครับเป็นแหนบ อ่า option น่าจะสั่งได้นะครับน่าจะแบบเลือกได้แต่ Volvo ตัวใหม่นี่บังคับ อ่าเป็นถุงลม standard ทั้งหมดนะครับ scania ก็จะ แล้วแต่เราจะซื้อนะครับเราจะซื้อแบบถุงลม รีวิวแบบคร่าวๆนะครับ เพราะว่า scania ก็ ไม่ค่อยจะอันนี้เท่าไหร่นะครับ cab ก็จะเป็น cab ตัวเล็กนะครับตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นเดียวกันครับรุ่นเดียวกันที่ถ่ายกับคันเมื่อกี้นะครับ รุ่นเดียวกันแต่ตัวนี้จะเป็นแหนบนะครับ เถ้าแก่ สั่งมาอ๋อ ตัวนี้เป็นถุงลมนะครับถุงลม scania ก็จะมี ถุงลมอยู่ สี่ลูกนะครับห้าห้ากับลูกยกล้อนะครับลูกนี้ตรงกลาง อ่า โวโวจะมีแปด เขาจะใช้แบบ อ่าเป็นแหนบ เป็นแหนบเป็นขาถุงลมนะครับ เป็น swing arm โวโวจะเป็นแบบถุงลมหน้าหลัง แต่ละเพลาจะเป็นสองลูกสี่ลูกนะครับ scania ก็จะเป็น เฉพาะ หลังเพลานะครับ เป็นขา swing arm ตัวนี้เป็นรุ่นเดียวกันกับคันที่ถ่ายเมื่อกี้นะครับ ไฟหน้าก็จะ เหมือนกัน มาดูปี สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะครับ ตัวใหม่ ตัว สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ก็ มีอยู่หลายคันนะครับ บางคนถ้าไม่ สังเกตจริงๆก็จะดูไม่ออกนะครับว่าเป็นรุ่นใหม่ นี่ตัวใหม่ ตัวนี้จะเป็นตัว รุ่นใหม่นะครับ รุ่นใหม่ไฟ daylight ไฟ daylight จะอยู่ตรงนี้นะครับ ไฟ daylight จะไม่เหมือนรุ่นเก่านะครับ รุ่นใหม่ก็จะ เอ่อ คล้ายๆกับรุ่นเก่านะครับ แต่ว่า มีบางอย่าง อ่าที่เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน ไฟเลี้ยว ไฟ daylight นะครับ จะไม่เหมือนกัน มีไฟ ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้นะครับ ไฟเลี้ยว ไฟ daylight ไฟเลี้ยวอีก ตรงนี้ก็จะอยู่ ข้าง รถทีมงานวุฒิพงศ์นะครับ Scania ก็จะมีอยู่ หนึ่งสอง หนึ่งสอง สามนะครับสามรุ่นนะครับ สี่รุ่นนะครับ หนึ่งตัวที่ไปวิ่งงานตัวเก่าที่ไม่ได้ถ่ายนะครับแล้วก็รุ่น รุ่นที่สองก็จะเป็นตัวสีเขียวนะครับตัวที่สามก็จะเป็นรุ่นนี้ รุ่นนี้รุ่นนี้นะครับ ตัวที่สี่จะเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็น ใหม่ล่าสุด แม่นอยู่บ่ไอ้เกียง เจ้ารุ่นใหม่ล่าสุดบ่
บ่
เอายังมีใหม่ล่าสุดอีกอยู่บ่
ยูโรสี่ของเขาน่ะ
บ่
มันยังมีมันมีตัวใหม่ใหม่อยู่ยูโรห้า
บ่ ใส่หน้าปัดเลื่อนไม้คือของไอ้ตอมบ่ อ๋อมันมีเออคือกันกับของไอ้ตอมมันมี มันมี
ตัวนั้นมันตัวนี้มันยูโรสาม
บ่
ของหมกต่ำ
เออมันมีมันมีดิจิตอลอยู่ตรงกลางคือกัน เออหน้าจอหน้าจอเริ่มทันสมัยกว่า
ตัวนั้นยูโรสามตัวนี้ยูโรสี่ยูโรห้ากำลังมา
อืม สอง
โอ้ยนำบ่ทันดอกปีหน้ายังสิมียูโรหกอยู่
สอง สองพันยี่สิบสี่ อยู่เมืองนอกเขาใส่กันยูโรห้ายูโรหกแล้ว
แม่น
อยู่บ้านเฮายังยูโรสามยูโรสี่อยู่ วอลโว่นั่นก็บ่แม่นยูโรสี่บ่ตัวนั้นมาตรฐานไอเสีย ยูโรสี่
ตัวใหม่ออกมายูโรห้าของเงินวอลโว่
ยูโร ยูโรสี่ยังย่ำออกตัวควันดำปืดเทือ
ตัวตัวใหม่ของวอลโว่กับยูโรห้า เข้ามาแล้ว
พวก พวกพวกยูโรห้ามันต้องมีไอ้
มีไอ้น้ำน้ำยาอิหยัง
น้ำน้ำยาเขาเติมมัน
เออนั่นล่ะ
เติมบ่ให้มันมีควันดำเด้
นั่นล่ะ
เขาสิเติมใส่เป็นถังน้อยๆให้คือรถ
โอ้ถือตกลิตรลิตรหนึ่งสี่สิบห้าบาทพุ่น
คือรถจีนเนี่ย นึกว่าเอาเอาน้ำเอาน้ำกรอกใส่เติมบ่ได้ มันเป็น
ลิตรหนึ่งตกไปสี่สิบห้าบาทแต่ว่า ถามว่าความ save save ได้ส่ำใด จากยูโรสี่กับยูโรหาไปแล่นใส่กัน เบ็ดเสร็จแล้วรวมทั้งไอ้น้ำยานั่นแล้ว
ซ้ำกันบ่ราคา
ว่าต่างกันแค่
เสียเงิน
สองร้อยห้าสิบห้าบาท
อืม
ที่ประหยัดกว่าที่ประหยัดกว่ายูโรสี่อยู่
คือ ปัดยามเจ้าบ่มีน้ำยาเติมเฮ็ดจั่งใดพุ่น
น้ำยาบ่บ่มีเติมก็คือกำลังตกไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ว่า
น้ำยาน่ะมันเป็นน้ำยาบ่ให้ไอ้มีมลพิษซื่อ
มันก็เกินบ่แต่ว่า มันกำลังตกไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่เนาะ
กล่องระบบเบรก อี บี เอส นะครับเบรก ควบคุมไฟฟ้า สั่งการด้วยไฟฟ้านะครับ Volvo ก็มีแล้วนะครับ อี บี เอส นี่เป็น Scania สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับวันหลังก็จะพามาชมใหม่ วันนี้มาถ่ายคลิปอ่า ถ่ายคลิป รายงานตัวนะครับคล้ายรายงานตัว YouTube จะตัดสิทธิ์นะครับ YouTube จะตัด อ่าการสร้างรายได้นะครับก็จะเลิกจ้าง ก็จะเลิกสัญญานะครับบอกเลิกสัญญาเพราะว่า ไม่ได้อัพมาเกือบจะสองปีแล้วนะครับ ก็เลยต้อง มีการเคลื่อนไหวสักหน่อย สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ